สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพวกเราแล้วผม BBK Gaming นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Terraria นะครับผมใน อี พี ที่ที่ห้าเหรอวะ น่าจะห้าแหละกูจำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
เออผมก็ไม่รู้นะครับน้อง
เออวันนี้เราก็จะมาฆ่าบอส skeleton กันนะผมที่เป็นกะโหลกกำมือ กะโหลก
อ๋อตัวนั้นใช่ไหมเอออ๋อแต่
Skeleton ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วสเก
เออมันก็บอก
เฮ้ย
skeleton เป็นกระดูกอ่ะ
แมวเราอยู่ทางไหนวะ มันจะทางขวาเลยเอ้ยทางซ้ายดิ
กูไม่รู้ กูไม่ได้ไปไหนเลยอะ
ทางซ้ายนะครับผม
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็งเหรอ
ทางซ้ายทางซ้าย
ฝั่งซ้าย เออทางซ้ายครับผมตรงที่เป็นน้ำแข็งเราก็จะไปฝั่งซ้ายกันเลยนะครับ
อ่ะก็ไปกันเลยครับผม ไม่ต้องรอเลยนะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเนาะ
ตัดต้นไม้มาเลยเว้ยตัดต้นไม้ทำ
ยิงไปยิงไป
arena
เออว่ะตัดต้นไม้
ให้กูมี
เออเราไม่ได้เอาโต๊ะ summon มาในบาท
ไม่ ก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับน้อง
ใช่ดิ
แล้วก็ต้องรีบไปนะครับผมเพราะเราล้าหลัง
ไอ้ summon มึงออกมาสี่ตัวไง
<laughs> อยู่ไกล โคตร
อ้าวกูถึงทะเลแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยยังไม่วะ
อ๋อกูยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงเหมือนกัน
เอ้า
โอ้โหพึ่งแม่งวิ่งโคตรช้าเลยอะ
เดี๋ยวกูจะไปดักหน้ามึงเอง
ไปไง
กูมีแผล
อ๋อทะเลเลยกูถึงละ
โอ้โห
อ้าว
อะไรน่ะเหรอ แล้วทำไมท่อจะมาไม่ได้นะ
เพราะคนน้อยไงคนมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไหนว่าจะมา ไหนว่าจะมาผัวข้างหน้าข้านะ
ไอ้บ้างอยู่ไหน
ไอ้เสียเวลาวะ ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะผมแล้วก็จะมาสร้าง arena กันเลยนะครับผมก็ไปกันเลย
ไปไหนวะ
สร้างไง
อารีนา
ก็สร้างเลยสิครับรออะไรล่ะเอา
แล้วคุณจะรอ
ไม่พูดพร่ำรำเพลงเอา
ครับ
ตอนนี้เราก็ทำ arena เสร็จแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะไปสู้เราก็ต้อง craft ชุดเซตของเราก่อนนะครับผม
ไอ้เซตอะไรวะมึงไปเล่นภาษาอะไรเนี่ย
เออ สายเวทไงของกูสายเวท
อ๋อ
เออของผมก็จะเป็นชุดสายเวทจากแร่ meteor นะครับผม
อุกกาบาต
เอออุกกาบาตแหละ
เราต้องไปที่ไหนวะ
มันสุ่มตก
ด้านขวา มันตกตรงขวาไง
มาตกยัง
ตกแล้ว
ตกน่าจะทางขวาแหละ
ไงตรงกู mark เมื่อกี้เนี่ย
ไหนอะ
นี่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 
ไปทำให้เรียบร้อยแล้วก็มาสู้กับบอสกันเลย
เจอแล้วตกตรงภูเขาเออตกตรงภูเขาเลยวะ
ใช่ล้างภูเขาล้างตีนภูเขาตีนภูเขา
ก็ทำการขุดเลยสิครับน้องๆรออะไรเรา
เออ
เฮ้ยกูตาย
ไม่พูดความทำเพลงขุดไปแล้ว <laughs> ขุดก่อนพูดอีก
ไปแล้ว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 
กูว่ากูจะโดนไฟไหม้ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันมาแล้ว เผาดิเผา
เอาแร่มาดิ
มึงเผากันอ่ะ อ้าวกูเผาแล้วอ่ะ
เรียบร้อย
แล้วก็พร้อมสู้แล้วครับน้อง
ยังไม่ทำเลยบาส
กูยังไม่ได้ทำชุดเลยกูได้แค่คราฟเนี่ย
เอากูยืนรอตั้งนานปะโถแล้วกูปล่อยก่อนเลยปะโถ
ไหนอะไร ไหนแร่ในตัวมึง
นี่โต๊ะครับตรงนี้โต๊ะครับตรงนี้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หนึ่งหนึ่งกับบอสเลยเนี่ยโถ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว แล้วก็จะใช้แร่ meteor craft ในโต๊ะอะไรวะมันชื่อว่าอะไร
ตัวมันเป็นโต๊ะค้าธรรมดาตัวเหล็ก
โต๊ะ craft เหล็กนะครับผม
เคลียร์แรก
ทั้งเหล็ก เฮ้ยยังไงมันมีปืนเลเซอร์ด้วย
แล้วก็จะ craft ชุดไปเลย
อ้าวปืนอ่ะ
นี่ไง knockback ได้ knockback ว่ะ
โคตรโกงอะครับน้องๆ
เออเขาว่าเสียงปืนแบบใหม่แบบใหม่ด้วยนะ
เออน่าจะได้ยินอยู่แหละคลิปนี้เพราะมันมีเสียง
นี่เลย อ้าวว้าไปดิกูจะว้าไปทะเลแล้วนะเพื่อน
ไม่ได้จัดของเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแบบ รีบๆ
ใช่รีบ ชัดเจนชัดเจนไม่หล่น มึงเป็นไรมึงบาส
ครับ เอาให้กูไปเปล่า
เย็น
ยังยัง
เย็นเย็น มึงจะสู้ตอนข้ามเออมันก็มันก็ปล่อย
อ่ะแล้วทำไมไม่วามาไอ้แบงค์
เอาก็วามาแล้ว
มึงไปไหน อ๋ออ๋อมาแล้วเหรอ
วับทะเลทรายไง
เออวามาทางทะเลทรายทะเล
ทะเลทะเลทะเล
เอ้ยลูกน้องกูมันจะตีไหมเนี่ย อ้าว
บินมาแล้ว
เราควรจะเอ่อ save ตรงที่นอนไหม
ในที่สุดทุกคนก็กลับมาแล้วงั้นเหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะกูจะ save ที่นอนก่อน
อ้าว ปะโถเอ้ยขนาดกูกำลังส่ง
กูยังไม่ save พร้อมละ
เก้า
อย่าเพิ่งปล่อยนะ
เอามันปล่อยไม่ได้
นั่นไงเอาเอาบันหมดเอา
ไม่ปล่อยได้แล้วเอา โอ้โห บัตรมูล
ปล่อยได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ปล่อยได้อยู่แต่เอาเลยไหมล่ะ
เอาดิ
เอาเลยไหมล่ะ
ตักปักไฟก่อนดีกว่า
ว่าเดี๋ยวกันแป๊บนึงกูคิดอะไรออกแล้วให้
ว่าตั้งไฟก่อนดีกว่า
ให้เอ่อพยาบาลมาตรงนี้ไหมแล้วก็ warp มาหิวหิวหิวเยอะ
เออ
เออจีเนียสว่ะ ยาบ้ามยาบ้ามอะไรวะ
อย่าบัง
อย่าอะไรอย่าบอก
ยาบับยาบับ
เดี๋ยว
กูปล่อยนะ
ปล่อยเลยแบงค์จะยา
กูเก็บยาอยู่กูว่าแล้วของกูเต็มนี่
กูปล่อยนะ
เดี๋ยวไอ้แบงค์ตอบยังไง
ทิ้งของก่อน ทิ้งของ
ตายนะเพื่อนตายนะเพื่อน
ไม่มีทางครับน้องๆผมผมก็เก่งอยู่แล้ว
นั่นใครโดนตบวะ
กูยืน
เอากูจะตายเอา
กูยืนชิวๆล็อกแล้วกูล็อกแล้วอ้าวไม่ล็อก
ล็อกมือมันดิ
เอากูจะตายเอา
อะไรวะจะตายอะไรวะ
อะไรบาสมึงทำอะไรมึงอ่ะ
เฮ้ยมันทำไมไล่กูเอา
มึงปล่อยยังไง
โอ้โห
ใคร
ไอ้ประตู
กูจะตายกูจะตายเหมือนกัน
อะไร
อะไรมึงทำอะไรกัน
อ้าวกูไม่ตายนี่หว่า
ก็ปวกกันอย่างวะ
บินเลยสิครับน้องๆรออะไรแล้ว
มึงก็ต้องใส่สลามเอ้ยลูกน้องสลาม
เฮ้ยมือ
ทำไมแล้วมันเป็นล็อกมือเอา
ล็อกมือดิ
ก็ล็อกมือไงมึงจะไปตีหัวมันก็
ไปตีมือมัน
อ่าใช่เหรอ
ทีละหนึ่งอ่ะ
เออหัวมันก็ตีเพื่อนหนึ่งดิ
เอาเหล้าให้กูทำกินทำไมวะ
โอ้ย กูจะตายว่ะกูจะตายว่ะ
เฮ้ยมัน
แดดกูหนีก่อน
มันปิ้งมันปิ้ง
จังหวะนี้ผมก็บัฟยาทั้งหมดไปเลย
อุ้ยกู
กว่าจะบ้านานนะบัส
อมตะ อมตะ
เอามาตายช่วยชีวิต
เฮ้ยเอาเฮ้ยมึงจะตามกูโอ้ปะโตเอ้าไม่ตาม
อุ้ยอมตะ
อ้าว
ไม่ต้อง
อะไรอะไรของคุณ
มือมันครึ่งหลอดมือมันจะแตก
เฮ้ยมือข้าง มือจะแตกข้างหนึ่งแล้ว
เอากูล็อกไม่ได้เอา
มันจะใช้มือไม่ได้แล้ว
กูล็อกไม่ได้
มือมันแตกข้างหนึ่งมันจะปล่อยกระโหลกเลยนะจำไม่ผิด
ไอ้นี่ไงมือจะแตกแล้วมือจะแตกแตกแล้วแตกแล้วข้างนึง
แตกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
เรียบร้อยอุ้ยอุ้ย
อีกข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่ง
หกสิบหกสิบ
อ้าวยังไม่แตกเลยสักข้างนี่หว่า
อ่ะยังไม่แตกเอาอะไรวะเนี่ย
ติดหอยอ้าวอะไร
อ้าวแต่ทำไมมันล็อกให้กูอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวกูมองไม่เห็น
มันไม่ล็อกให้กูเนี่ยเอา
มึงมองไม่เห็น
กูมองไม่เห็นเหมือนกัน
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วแต่แต่ยิงไม่โดนเนี่ยเอา
ยิงไปเรื่อยๆไม่โดนก็ช่างมันพึ่งมันตีไม่ใช่เหรอ
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยโอ้โหหัวทีละหนึ่ง
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
กูนี่ปล่อยซัมมอนมาดิบาท
เอา
มึงเล่นซัมมอนไม่ปล่อยซัมมอน
สองสามโอเคโอเคโอเคครบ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 ทุกตัว
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ที่จริงมันปล่อยได้สีนะแต่มันมีโต๊ะเขา
โอ้โหกูจะตาย
มือมันจะแตก
เดี๋ยวกูตีซอมบี้ออกก่อน
ทำไมมันตีเบาอย่างว่าสามสิบกว่าเอง
อุ้ย
สามสิบกว่าเบาอ่ะ
อื มครับผมกูจะตายแล้ว
เลือดกูมันขึ้นรัวๆเลย
ทำอะไรเอ้า
ปิดแมป
แล้วทำไมโอ้
เอาว่ะ
เอาว่ะมันเหลือแต่หัวแล้วเนี่ยมันจะเหลือแต่หัวแล้วมือจะแตกมือแตก
เอ้ย เอ้ยกู
โอเคครับผมจังหวะนี้ก็ง่ายเลยสิครับ
ล็อกหัวไว้ไม่ง่ายไม่ง่าย
อุ้ยกู
จังหวะ
ลบกระโหลกลบกระโหลก
จะตายแล้วโอ้
ลบกระโหลก
ทำไมมันชิวอย่างเลยวะ
ลบกระโหลกมันดิ
ชิวอะไรกูจะตายแล้วเหลือกูแล้วสองสองเอาเอาไว้เอาเอาเอา
บ้าจะตายแล้วเนี่ย แบงค์ไม่ลบกระโหลกเลยรอ
นี่ไงมันไม่ได้ยิงกูเลยเนี่ย
รอ อ๋อมันไม่ได้เอามันกิ้งแล้วมันกิ้งแล้ว
มันยิงกูเอาแดดเออ
มันที่จริงมึงวาร์ปไปกลับโรงพยาบาลก็ได้
อ่ามีพยาบาลอยู่
กูยังไม่กดนอนนี่หว่า
มีมีมีตรงตรงวาร์ป
กูยังไม่กดนอนนี่หว่า
อะไรวะ
ตรง save ตรง save ไง มึง มึง
spawn point เสร็จเรียบร้อย
มึงอย่าไปดึงนั่นดิ
โอเคเฮียละ
โอเค
อุ้ย
กูยิงฟรี
ดีมากยิงฟรีมึงยิง
มันจะแดด
โอ้โหมึงเอากูตายไหม
มันแดด
ใช้ธนู
ล่ะเอา
แดดแดดแล้วแดดแล้วบ้านอมตะ
ธนูพึ่ง
โอ้
จังหวะนี้
อมตะช่วยชีวิตไงล่ะ
ไม่ได้ยินเสียงกูแล้ว
โอ้
ธนูพึ่งแล้วจังหวะนี้
เอากู spawn point set เอากู spawn set point เอา
อะไร
ต้อง
อะไรวะเนี่ย
ของมึง
set point อะไรมึงอ่ะ
มันมันยิงกระโหลกมันยิงกระโหลก
เย้เย้คนรัวคนรัวคนรัวคนคนรัว
เอ้ยกูเป็นสายเวทแต่กูใช้ธนูวะ
อุ้ยเอาอมตะกูโดนใช้ไปแล้ว
โกงคนโกงคนโกงจังหวะนี้
อุ้ยหกสิบ
แบงค์แบงค์แบงค์
วีดวีด อ๋อนั่นน่ะอ๋อโอ้ยโอ้ย
ยิงอันนั้นปืนปืนปืนอะไรปืนอะไรมันยิงแรงมันยิงแรง โอ้พึ่งโคตรเยอะ
ต้องขี่สลามแล้ววะจังหวะนี้
เอาอมตะใครหายเมื่อกี้
อุ้ยกูจะตายแล้วโอ้ย
คุณคุณชิวจังวะ
กูไม่ชิวเลยไป
โคตรชิวเลย
ไปสิครับน้องๆรอเลยมาเอา
อุ้ยกูโดนทีละเก้าสิบเก้า
เอากูตายเอา แล้วทำไมมาตามแต่กูโอ้โห
มันไม่ตาย เฮ้ยมันเป็นกระโหลกแล้วมันมันหมุนมันจะตาย
easy จังวะ
มันจะตายแบงค์มันยืนอยู่เฉย
ยิงรัวๆเลย
ตาย
เออ
relic ของกู อ้าวแล้ว
<laughs> มัน easy จังวะ
แล้วทำไมไม่มีถุงให้กูวะ
เฮ้ยกูได้อะไรมาเนี่ย
กูได้ถุงเดียวอ่ะ
เฮ้ยกูได้อะไรเนี่ย
มึงลองใส่ดิลูกน้องไงลูกน้องก็กดใส่ที่ตัวไง
ลูกน้องลูกน้อง
ไหนทำไม
ลูกน้องอ่ะ
เปิดเปิดเปิด เปิดของขึ้นมาก่อนดิ
ไหนมึงใส่ดิ
เอา
เปิดของมันขึ้นมาก่อน
ไหนยังไงเราใส่ตรงไหน
แล้วก็ใส่กดกดสองครั้งไง กดซ้ำตัวเออมันจะเป็นลูกน้อง
อ๋อ
นี่ไงมัน
สเกลนตัวเล็กๆมาใช่ไหม
ใส่ skeleton ตัวเล็ก
แล้วทำไมมีสองถุงวะเอาเอาเอ้ย
หัวเดียวเพื่อนสองมือ
ๆทิ้งของก่อนดีกว่า
ไม่แล้วทำไมมีอีกสองถุงวะ
เออใครมีเออของกูถุงหนึ่ง
เอ้ยใครเอาอันนั้นมาวางวะ
ตรงหนึ่ง
ใครเอาตุ๊กตามาไม่ใช่ตุ๊กตา
อุ้ยทำไมมันเยอะจังเอา
กระปุกใครเอากระปุกมา
เอาแม่เอาเอาคิงเอาคิงคิงคิงเอา
ใครเอากระปุกมาตั้งไหน
ไป
กูไม่ได้มาว่ะ เปิดทันทีได้ฮุกว่ะ
ด่วนเลยกูจะตายแล้วเนี่ย
เราสำรวจไทยตามไหมเนี่ยไทยในดันเจียนไหมเนี่ย
ต้องสำรวจอยู่แล้วเลย
เฮ้ยฮุกอะไรดีกว่ากันวะฮุกสลามกับฮุกกระโหลกเนี่ย
อ้าว
โลเออสลามดีกว่าเพราะมันไกลกว่า
โอ้โหทำไมกูได้ของกากอย่างวะ
ก็ทิ้งเลยสิครับน้องๆก็ต่อไปแล้วผมเราก็จะไปสำอ้าวกูไม่ได้อ่านนี่หว่า
มา ให้แบงค์ให้แบงค์
ก็ต่อไปนะครับผมแล้วก็จะไปสำรวจในใต้ดันเจียนกันเลยนะครับผมก็ ไปกันเลยครับ ก็ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมของที่เราได้จากเออ อี พี นี้ผมก็จะมี อะไรบ้าง <laughs> มึงได้อะไรบ้างเออมึงได้อะไรบ้าง
ได้หลายอย่างมากเลยครับผมน้องๆอย่างอย่างเช่นอ่า ลูกตุ้มนะครับเออมันก็จะควงได้นะผมก็จะประมาณนี้เลยนะเนี่ย
อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
มานี้ก็ ขว้างออกไปนะครับผมด้วยความรุนแรงนะครับผม damage ก็จะมาห้าสิบกว่าประมาณสิบสี่เลยนะแล้วก็
นี่นี่สมมติ
แล้วก็ได้ปืนนะน้องปืนเอ่อปืนปอกแป๊กนะครับน้องปืนแก๊ปเนี่ยปืนอะไรเนี่ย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 
ไหน
อ๋อ
อ๋อ
เออก็จะมา
แฮนด์กัน
ประมาณนี้ ใช่ครับผม แล้วก็เออ
คราฟต่อได้นี่
เป็นเอ่อไม้กระทาเวทนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย
มันออเอ้ยมันอันนี้มันเฮ้ยของดีนี่หว่าไอ้
อ้าว
มันจะเป็นตัวนี้ตัวนี้เนี่ย
ให้แบงค์ดิ
เอามึงทำอะไรเอามาให้กูดิ
ไอ้ดาวดาว
เออใช่
มันกูเห็นวาร์ปเนี่ย <laughs> กูเห็นวาร์ป
ไอ้นี่ไอ้นี่มันเออมันยิง auto ได้เลยเว้ย
เอาไป
มันยิงแบบ home homing เออ homing ได้
ทิ้งให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมแล้วก็เอ่อ
homing ได้นะ
อะไรวะ
คาตานะกูไม่ไหน
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม
เออคาตานะ ครับน้องๆเนี่ยก็จะมานี้เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โมรามาสะมันชื่อโมรามาสะ
มุรามาสะเหรอ
มันว่าเออก็ก็จะได้เออบัฟเป็นเอ่ออะไรวะไม่รู้
ใช่
เฮ้ยมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ใหม่
อันเลียวอ่ะ
ไม่ใช่โมรามาสะไหมวะไม่รู้จำไม่ได้ละ
มันชื่ออะไร
เฮ้ย หนึ่งจุดสี่ มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่โคตรสวยเลยว่ะ
เออมูรามาสะ
ใช่ไปใหม่มัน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 โฮม homing ใส่ monster ได้เลยนะ
มาเอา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 คิงมาเอามาเอาเนี่ยทิ้งไปแล้วเนี่ยมูรามาสะเนี่ย
มันวาร์ปเหรอ
มัน homing ใส่ monster ได้ลองดู
บอกไว้เลยบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะน่ะโคตรโกงอ่ะบอกไว้เลย
เออมูรามาสะ มูรามาสะ
ใช่มูรามาสะ
นี่ โคตรเท่
ครับผมก็จะได้ของมาประมาณนี้เลยนะ
ใช่เขาเขามันปรับเสียงใหม่นะกูว่า
เอาก็ปิดคลิปสิครับมึงไม่กลับหรอครับ
เออกูว่างั้นแหละ
ก็ อีพีนี้มีเพียงแค่นี้ครับผมถ้าใครชอบ
เนี่ย
อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผม ก็
ติดตาม
บ๊ายบายครับ